พรแปลว่าประเสริฐ จะเกิดขึ้นได้ เราจะต้องสร้างด้วยตัวเราเอง การขอพรเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่จะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง บางทีเราไปขอพร นั่นแหละเราเกิดกำลังใจ เราเกิดความสุข เราเกิดปีติสุข และก็เป็นกำลังใจให้เรากลับมาทำหน้าที่การงานของเราแบบเดิม ถ้าเกิดเราจะมองเป็นเรื่องของหลักพลังงาน มันก็อาจจะ คิดเอาคาดคะเนเอาได้ว่าอ๋อพลังงานกรรมดีของเรา มันเปิดโอกาสรับพลังงานดีทั้งหลายในธรรมชาติ พลังงานในธรรมชาตินี้อาจจะมาจากจักรวาล พลังงานธรรมชาตินี้อาจจะมาจากเทพเทวดาที่เรามีบุญสัมพันธ์ และบุญกำลังเชื่อมต่อกันอยู่กับบุญของเราณขณะนั้นๆ นี่แหละมันจึงเกิดปรากฏการณ์การขอพรแล้วสำเร็จขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องรู้ให้มันละเอียดว่าที่มันเกิดขึ้นได้นั้นก็เพราะเรามีกรรมดีของเราอยู่ กรรมดีของเรานั่นแหละมันเปิดโอกาสให้กับพลังงานของเทพเทวดามาช่วยเหลือเราได้ และก็ช่วยได้ในณขณะนั้นๆด้วย ไม่ใช่ช่วยได้เราตลอดไป เพราะระบบของธรรมชาติ กรรมใครทำคนนั้นได้ ไม่ใช่ว่าเราทำกรรมมาให้เราลำบาก เราให้กรรมดีของผู้อื่น หรือของเทพเทวดามาเป็นผู้ช่วยเหลือเรา อันนี้แบบนี้เข้าใจผิด เข้าใจไม่ถูก ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจให้ถูกด้วย เมื่อเข้าใจให้ถูก เราจะไม่โฟกัส และจะไม่ทุ่มเทกับการขอพรพลังมากเกินไป เพราะเรารู้ว่า อ๋อ ที่เราจะสำเร็จได้มันเพราะกรรมดีของเรา การขอพึ่งพาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เป็นเพียงแค่ ตัวเสริม เป็นเพียงแค่ตัวช่วย บางครั้งบางคราเท่านั้น อย่าไปมุ่งเอาอย่างนั้นมาก เพราะมันไม่มีของฟรีในโลกหรอก ท่านเองท่านก็ต้องสร้างบุญของท่านเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดท่านนำพลังงานของท่านมาช่วยเราบ่อยๆ บางทีบุญของท่านก็อาจจะเสื่อมลงไปก็ได้ เพราะยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์มากเกินไป ดังนั้นเราจะต้องพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด และนั่นแหละเราจะเป็นผู้ที่มีบุญ เมื่อมีบุญแล้ว เราจะเป็นที่เป็นภาชนะที่ดี สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆมาช่วยเหลือเราเองได้ นั่นเป็นเพราะพลังงานแห่งกรรมดีของเรา ไม่ใช่การดลบันดาลจากเทพเทวดา
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ